ดูสิ ดูสิหนูมาเที่ยวไหน หนูมาเที่ยวไหน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะก่อนเร็ว
จ้า
สวัสดีค่ะ
ไป
อืม ไป ไปไหน ไปยายพาเดิน อึ๊บ ไปเดินเลยลูกไป ไปเลยค่ะ เอ้า อะไรแล้วลูกโอ้รองเท้าหลุดโอ้มามามา มายายใส่ให้ โอเคโอเคยืนขึ้นก่อนลูก ยืนขึ้นก่อน ถอยก่อนนิดนึง เออ ถอยนิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หลุดดีมากเลยไป โอเคไปละ ไปละตาไปละ ยายบีไปไหนอีกล่ะ
เอานี่แหละตรง
ยายบีไปใส่ละพ่อ โอ้โดน ไปไปขึ้นยายบีจับกล้องให้หน่อย พ่อ
ไป
ยายบีมาถือกล้องให้หน่อยค่ะ
ไปไป
ไลฟ์สดอยู่นะคะ
ขึ้นไม่ต้องอุ้มหรอก แค่นี้แหละ แค่นี้แหละ
โน่นโน่นอยู่ยายบียายบี
บ๊ายบาย โอ้ยเขาไม่ให้เขาไปหรอก
ไป จ้า เข้าไปบ่ได้เข้าไปบ่ได้ ไป ดอกไม้
เก็บดอกไม้เก็บ เขาลงไปลงไปร้อนร้อนร้อนแม่ทางนี้
ทางไหน ทางนี้จะไปทางรถรถเขาแลนเข้ามาตัวนี้โอ้น้องน้องน้อง โอ้น้องน้อง เดี๋ยวเขาก็น้องไป น้องน้องอ่ะ พ่อเขาบอกก่อน คนนี้
ร้อนร้อน
มาอุ้ม
ห้ามพูดคำหยาบ ห้ามด่าคนอื่นด้วยห้ามปากแซ่บ ห้ามเป็นกระเทย
ยายเดินตามหลังนะ เดินตามหลังนะยาย ยายจ๋า ว้าว ว้าวนะ
ทางนี้ทางนี้ทางร่มทางร่มทางร่ม
นกนกนก เออดูค่ะดูดิดูดิ ว้าว no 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 ไป ไปทางนู้นทางนู้นเลยจ้า มามามา
ข้างหน้านี่เดี๋ยวลูกข้างหน้าตรงนี้ ข้างหน้าตรงนี้
มา
มานี้เดียวกับว่า
ไม่ไม่หนุ่มหัวใจ หัวใจ
คืองามแท้
งามก็เอา
ใช่มันเป็นอย่าง
ไปแล้วในป่าพี่น้องเอ้ยใช่ล่ะ
ไปโน่ พี่ไปโน่ พี่เห็นไหมเห็นพี่พลอยไหมเห็นพี่พลอยไหมนนท์
พี่พลอยจะมาสอดทางนี้เหรอมันนี่จะสอดปล่อยเลยพ่อทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้หนู
ดูพี่พลอย
พูดอ่ะ
นี่ไงพี่พลอยพี่พลอย พี่พลอยจ๋า
โอ้ยงามเถอะพะนะถ่ายออกก่อนพะนะเซลฟี่ต้นพี่น้องคน โอ้นกอยู่ในป่านู่นนู่น ไปดูนกไปดูนกไป น้องพีพีน้องพีพีมาเที่ยวค่ะพี่น้อง อุ้ยพ่อพ่อไม่ยังอ่ะ ดูรถไฟผุนรถไฟปุ๊ดปุ๊ด ตาเอาร้านกับว่ากลุ่ม พ่อน่ะ
เรียกให้เหมือนคนเขาหน่อยมา มามา พูดกันรู้เรื่องไหม มาลูกมาเฮ้ย
ไปเล่นบ้านหิมะเต้าแฝดบ้านหิมะอยู่ทางไหนเนาะ
เพชร
พี่พร
พี่พลอยลงเดี๋ยวพ่อจะจัดการน้องเพชรก่อน เอาน้องมาก่อน
ได้ก้อนหินอยู่เลยบัดนี้น้องเพชร เออ อ่ะอ่ะเออเออโยนโยนโยน เออเออโยนเลยลูกโอ้ โอ้
เขาไม่เล่น ไปไปไปข้างหน้าไปข้างหน้าเอาไม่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 เอาลงไปจังผม ที่ผม
โอ้
ไปมาเล่น โอ้ยให้ดอก
โอ้ทูทู โอ้ยพี่เลี้ยง พี่เลี้ยงเซลฟี่ไปละ ไปแล้วเด้อมัน คุณไปแล้วเด้อมัน ไปพุ่นพุ่นมันมีดอกดอกไม้อยู่พุ่นไป โนโนมีดอกไม้อยู่พุ่นพุ่นลูกดอกไม้อยู่พุ่น แต่ว่าอยู่นี่มันโฮมดีเนาะ
ตัวครับพี่มาหน่อย
ดูเห็นไหม
ครับเนี่ย โอเคครับ ครับ
โน่น อุ้ยสวยไหมลูก สวยไหม สวย
พี่เลี้ยงกู
ไปทางไหนพ่อ
แจ้งสวยคุณ มีผมมีเพื่อนด้วย
พี่เลี้ยงหวีผมแต่งตัวอยู่พี่น้องเอ้ยบ่มานะมุข่อยพุ่น กลับย้อนขึ้นมาอีกก่อนพุ่น ถ่ายรูปอยู่พุ่น ระวังนะลูกระวัง ระวังค่ะเดิน ฮึบฮึบ โอเค
ไปตามอย่างนั้นแม่มันมีร่ม
โอ้ไปที่ล่ะ ข่อยก็บ่รู้เนาะ ไป ฮึบ ไปมองมันหมๆลูก มันแดดมันห่อนเนาะ ตามห่มเนาะลูกเนาะ อืม อืมเจ้าไปนี่แม่ ลูกเจ้าใคร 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 ลูกเจ้าใครลูกเจ้าใคร ฮึบ
เออ เข้าไปในหนังปล่อยเลยแล้วเนี่ย เย็นอยู่ ลูกไปห้องไหน
ไปเลยลูกไป อืม ไปไปโน่นโน่น ไป
ลุย
ไปเลย จ้าลุย ลุยเลย
ลุยเลย โอ้เย็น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  เย็น เย็นเย็นไหมลูก แดงตัวเดียว
ขอบคุณค่ะ ยายพาสาวน้อยมาเที่ยว เพื่อนสาวน้อย นี่บีใส่น้อเนาะ พ่อไปดูเสือพ่อ ดูเสือลูกเสือ บายบายลูกบายบาย <laughs> พี่พลอยไปบายบายเพื่อนพี่พี่ ไป บายบาย บายบายก่อนลูก น้องเพชรบายบายแล้ว เอาได้ค่ะ โอเคค่ะ ไปไปดูสิงดูเสือ ดูเสือ <laughs> น่ารักจังเลยน้องเพชรน้องพลอยค่ะ พูดนั่น ไปแห้งเพิ่นนั่น ค่อยๆค่อยๆเออหมา <laughs> หมา น้องพลอยน้องเพชรเอ้ยค่อยๆลูกมันสิมีแผลอีกเด้อนั่น เพิ่นสิเพิ่นไปเร็วเพิ่นบ่คอยไปคือน้องเพชรโอ้น้องพลอยเด้ เออ โอ้รองเท้านะรองเท้าโอ้ยรองเท้าหลุด อืมรองเท้า เท้าหลุด ค่อยๆย่างนะลูกนั่นน่ะนะ มันเป็นตั้งระดับนั่น โอ้หลามึงหมาเงี้ยว <laughs> เออเออไม่ยังอ่ะ ฮะ ฮิปโป แม่นบ่ เนี่ย โอ้ยต้นไม้ไง ต้นไม้ใหญ่ห่มลมลื่น เออเฮ้ยเฮ้ย
แม่ เขาจะเอาซุปเปอร์แมน
ฮะ
เขาจะเอาซุปเปอร์แมนแม่ไป
<laughs> ดูน้องเพชร ว้า <laughs> เอายิ้มหน่อยซุปเปอร์แมนซุปเปอร์แมนยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย น้องพลอยเอาไหมลูกน้องพลอยเอาซุปเปอร์แมนไหม
ซุปเปอร์แมน
โอ้ยวางเนี่ยคุณเท่าคุณใส่แว่นตาเซลฟี่อยู่แทนที่สิมาถ่ายซอยข่อยให้ข่อยไหมดีเอ้ยดี เอาเร็วเร็วเร็ว ฮึดเออเอายิ้มหน่อยค่ะ ยิ้มหน่อยลูกซูเปอร์แมน ซูเปอร์แมน เออค่ะ ประหยัดเมียก่อนอยู่เนาะโอ้มายังอีกโอ
ซุปเปอร์แม้นใหญ่
โอ้ย ซูเปอร์แมนไง
เหนื่อยลาไปเลยจะไปกัน จักรยาน
เอา ระวังระวังลูกระวัง
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เดี๋ยวล้ม
ของเล่นเยอะแยะเลยเพิ่นว่าข้างในน่ะ เอานี่นี่คือแท้ๆดิซูเปอร์แมนเลย <laughs> ดังโด่งๆเลย <laughs> อุ้ยล่ะเห็นนกปะลูก นก โอ้ในห้องน้ำอยู่นี่นี่
แล้วไปเหยียบต้นไม้เขาทำไม คุณหนู พักก่อนลูกพักก่อนตาเหนื่อยแล้ว
เมียไปว่าลูกไป
พักที่พัดลมป่ะ ป่ะ
ปะพะนะ อุ้ยสิไปน้ำเอานกพะนะ โอ้สิไปน้ำเอานก
ไม่เอาหรอก
หุ่นนก
มันจับไม่ได้นะ
อุ้ยใครนอนอยู่ในน้ำนั่นตา ตา ตานอนอยู่ในน้ำ <laughs> ฮะ อุ้ยตา อืมน้ำน้ำ อืม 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 ค่อยๆเด้อลูกค่อยๆเออค่อยๆลงเออค่อยๆโอเคเก่งเก่ง อ่ะอ่ะตาจับลอยเร็วลงลงลงดีๆลงดีๆเออเออเออ ฮึบ อ่าลง ฮึบ โอ้ เออบายบายอู้เห็นเครื่องบินอยู่สูงๆคุณพูนตะกร้อคุณ มาพี่มาพี่ลูกมันฮ้อน
เพชรเข้าร่มลูกเพชร มันแดด มาลูกเข้าร่มมา
เฮ้ยมักลุยหลายลุงหลานข่อย
น่าจะเอา น่าจะเอามาไว้ในร่มอะไรไม่รู้
เขาโฮมเขาโฮมเขาโฮม ไปพี่ไปพี่ย้ายย้ายพามาพี่ คุณพญานาค ไปเลยลูกไป แอะนะคู่นะแอะนะ แอะนะคะ โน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  โนพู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 นดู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 เฮ้ยเฮ้ยพูดไหนพูดไหน พูดนะพูนปูพูนปู ปูนุ่นไปหาปูเร็ว ไปหาปูเลยลูกไป เอามา มาอีหยังบุอาทิม ยังเก่าเข้าปาก ปาก เออขึ้นดีๆ เอออู้เก่งบ่มึงจะว่าคุณน่ะคุณน่ะปัดมือด้วยปัดมือด้วย เออเออปัดเสือเจ้าของ แต่เฮ็ดตะพอออกดีแท้นี่ไหม
ขี่ ขี่มังกรไหม ขี่มังกรไหม ดูยายดูยายด้วยไม่ต้องดูรถดูยาย ขี่มังกร เอามดแดงอีกไหมเอามดแดงอีกไหม
ใช่ละไม่ใช่บี
อยู่ตรงนี้มันเย็นกันแล้วเนี่ยนะไป
เอา เขาพูดเห็นดอกไม้แล่นย่างริ้วๆใส่ดอกไม้คุณไม่ใช่บี บ่สนใจมุกข่อยเลย ถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปหน่อยลูก
ไปนั่งขึ้น ไปถ่ายรูปไหม
โอเค
แม่ลงไปอยู่ในนี้ก่อนพักก่อน มันจะนกก่อนนะ
มันไม่ไปแหม
เอาต้องมา
ไปโลดไปเลยไปเลย ถ้าเขาไม่รีบเขาจะไม่เหนื่อย ไม่ต้องรีบลูกไปเรื่อยๆ ไม่ต้องใจร้อนไปเรื่อยๆ อ่ะแล้วยายถ่ายรูปให้ อ่ะหนึ่ง พี่พลอยหันหน้ามาพี่พลอย หันหน้าใส่เห็ดหน่อย โอ้โอ้ โอ้ มายายจับ หนึ่งสองจุ้ม เย็นไหมลูก
เย็น
เย็นจังเลย ขี่เรือไหม ขี่เรือไหม
น้ำตาตาเลย คนยังกะลิง
ใครนอนอยู่นั่นอ่ะ
พักก่อนลูกพักก่อนพักก่อน ไปเรียกที่ใครนอนหลับน่ะเรียกที่เรียกที่ เรียกที่ใครนอนอยู่ พลอยพลอยพลอยเรียกที่ใครนี่ตาตาเนี่ยตานอนหลับเรียก เรียก เรียกคนที่อย่างเงี้ยนอนหลับเนี่ยเรียก พลอยพลอย พลอย
เอาคนใดคนหนึ่งจะเอาคนนี้ อะไรลูก ฮะ ไหน ถั่วต้นนั่น โนโนโน มาเขาโฮมเขาโฮม เออ ดอกไม้สวยจัง
แปดวันนี้มันมันแปดวะ
จ้าเพื่อนหวัดดีจ้า <laughs> ดี <laughs> หวัดดีค่ะ พูดเห็นขี้ตะกร้าคุณ จ้ายังลูกจ้าตาก่อน โอ้โอ้ไม่เห็นไปละ ไปละ
ไอติมไหมคะ ไอติมไหมคะ เอาไหม
เฮ้ เย้ <laughs> เอาอีหลี ขอบคุณค่ะ
แกะก่อนลูกแกะก่อน
ยายเอาตีมให้
ครับ
<laughs>
แม่นแม่นฝาแฝดได้ล่ะ
จ้า
เอาคุณเด้
แล้วจะกินหมดนี่จ้าก่อนลูกจ้าสวยก่อน
เก่งมากเลย
เพชรพลอยเอียงก่อนชื่อเพื่อน
จ้า
ไปยืนถ่ายรูปคู่กับปานเลยนะ ขอถ่ายรูปเลย
ได้ได้มาถ่ายรูปกับน้องนี่
กล้ามาถ่ายรูปกับน้องหน่อยเร็ว
มาเร็ว
เห็นไหมน้องมีสองคนเนี่ย เห็นไหมน้องมีสองคนเลยเร็ว มาเร็ว
อยู่บ้านเฮาวะนี่อยู่ประเทศน้ำแม่น้ำพอ
มาเร็วๆนี่
จ้ะ
อยู่บ้านเฮาหรือไสเต้
อยู่บ้านเฮาจ้ะ เอากันเนี่ยถ่วงรถแม่เพิ่นอยู่ได้แอนอรดีที่ไก่นะเฮาเฮายังมาอยู่
เออ
กับแม่เพื่อน
เอามาเร็วๆ
ไปไปถ่ายรูปกับน้องไงลูกเห็นไหมเห็นน้องไหม
โอ้ยเออเอามาถ่ายถ่าย
น้องน่ารักมากเลยนะยายดูคลิปประจำเลยยายดิ
ว้ายว้ายดูดิว้าย ว้าย บึงยายไปไหนเขาตามไปนั่น
จะไปเล่นบ้านไหน มันมีนี่มันมีบ้านอะไรนี่บ้านอะไรที่เรากล้าชอบน่ะตัวเอเลี่ยนน่ะ เห็นไหมเนี่ยมือตัวมือน่ะไปเล่นบ้านนั้นน่ะเห็นไหมไอ้มือยักษ์ยักษ์น่ะ ดูมือแม่ที่วันนี้พาน้องไปเห็นไหมไอ้มือยักษ์น่ะ
เดี๋ยวทิชชู่มาบ่ เขาห้อมไหมยืนเขาห้อมหน่อย เออเช็ดปากอ่ะ มันไม่แม่นไกลๆเด้ซัวเฮายางสุดนั่นบ่มีหม่องไว้เด้เนาะ ยาย พอเอาพาไว้ซะเซ็ตปากร้านนะอันนึงแม่นไหม เซ็ตก็เซ็ต
มันไม่เบียร์ เบียร์ คล้ายๆเบียร์โบราณก็ว่าไม่เบียร์ ก็รู้ละเขาว่า
กินดีๆลูกอย่ามันเลอะเดี๋ยวเลอะเดี๋ยวเลอะกินดีๆกินดีๆลูกไม่เอาไม่เอามันหล่นแล้วมันหล่นแล้วไม่เอาไม่เอา
เอาคนนั้นเลย
เออมันหล่นแล้วช่างมัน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  นี่ไง
ว่ากันอ่ะ
เอาให้แม่
<laughs> มีความสุขหลาย
เอาให้แม่ดูหน่อย
ไปนั่งกินลูกไปนั่งกินไม้เร็ว ไปนั่งกินไป โอเคนะคะ เดี๋ยวแม่แตนปิดไลฟ์ก่อนนะคะ พาเด็กๆมาเที่ยวก่อนนะคะ เอาไม้ข่อยเนี่ย เดี๋ยวแม่แตนปิดไลฟ์ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ